สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MushroomBOYii เนื้อหาในวิดีโอนี้นายหัวเห็ดจะมาบอกเทคนิคที่ควรรู้สำหรับมือใหม่ ที่สนใจจะเล่นเกม Black Myth Wukong นะครับ นายหัวเห็ดได้รวบรวมแนวทางการอัพสกิลและคำอธิบายสกิลและ build ที่เหมาะกับมือใหม่สำหรับการผจญภัยสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตาม สามารถกดปุ่มติดตามกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายหัวเห็ดได้นะครับ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยสกิลสาย stamina นะครับ จะเน้นไปที่การวิ่งและการหลบหลีกคู่ต่อสู้นะครับ เพื่อความคล่องตัวในการต่อสู้ของตัวเรา Simian Agility เป็นสกิลที่ลดการใช้ stamina ขณะหลบหลีกนะครับ Deep Evasion ทำให้การหลบหลีกของเรามีความคล่องตัวและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น Endurance จะลดค่า stamina ขณะที่เราทำการวิ่งลงเล็กน้อย Everlasting Vigor จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟู stamina เล็กน้อยเมื่อพลังงานหมดลง Composure ทำให้การหลบหลีกของเราไม่ขัดขวางคอมโบโจมตีเบา ทำให้หลบหลีกได้สมบูรณ์แบบและสามารถคอมโบได้ต่อเนื่อง Feather Light ลดการใช้ stamina ของท่ากระโดด Focused Beat เพิ่มอัตราการฟื้นฟู stamina เมื่อเลือดของตัวละครเราเหลือเกินครึ่งหลอด Bold Move จะได้รับค่าโฟกัสเพิ่มขึ้นเมื่อทำการหลบหลีก Perfect Dodge ได้นะครับ Imperial Shadow หลังจากที่เราทำการ Perfect Dodge นะครับ จะทำให้เราได้รับความเสียหายลดลงมากพอสมควร Vengeful Mirage เมื่อเราทำการ Perfect Dodge สำเร็จนะครับ จะทำการทิ้งรากลวงตาเอาไว้ ซึ่งจะระเบิดทันทีและสร้างความเสียหายกับศัตรูที่ใกล้เคียงสกิลสาย Martial Arts นะครับ จะเน้นไปที่การเสริมแกร่งการป้องกันและการโจมตีเบาของเรา Swift Engage เพิ่มระยะการโจมตีของท่าโจมตีเบาของเรานะครับ Offerless Finisher จะได้รับค่าโฟกัสมากขึ้นเมื่อการโจมตีครั้งที่สองของคอมโบโดนศัตรู Soaring Strike เมื่อโจมตีเบาหลังจากการวิ่ง การโจมตีเบาของเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมชั่วคราว Punishing Downfall เมื่อคอมโบโจมตีเบาสำเร็จ การโจมตีเบาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม Study ทำให้ได้รับความเสียหายลดลงระหว่างการใช้ท่าคอมโบปิดท้ายของการโจมตีเบา Hidden Strength เมื่อค่า stamina หมดลง ตัวละครของเรายังคงใช้ท่าโจมตีเบาต่อได้ สกิลสาย Smash Stance เป็นท่าโจมตีหนักของท่าทุบ ซึ่งสามารถชาร์จพลังโจมตีในขณะเคลื่อนที่ได้ ถือเป็นท่าโจมตีที่มีรูปแบบการต่อสู้ที่หลากหลาย Force Unbound ทำให้เราสามารถชาร์จในขณะที่เราวิ่งได้ Iron Bound Resolve จะทำให้เราได้รับความเสียหายลดลงอย่างมาก ในขณะที่เราโจมตีหนักในรูปแบบการชาร์จการโจมตี Smashing Force จะเพิ่มความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีหนักของท่า Smash อย่างมาก Peace from Peril ในขณะที่เราทำการชาร์จแล้วมีการ Perfect Dodge จะเก็บ Focus Charge เอาไว้ให้ไม่หายไป Resolute Counter Flow การโจมตีหนักระหว่างคอมโบการโจมตีเบา จะใช้ Focus Point หนึ่งขั้น จะทำให้เราสามารถโจมตีแบบเด็ดขาดได้ ระหว่างการโจมตีแบบเด็ดขาด การโจมตีศัตรูที่เข้ามาจะทำการป้องกันความเสียหายได้ หรือการเคาน์เตอร์นั่นเอง ศัตรูที่ถูกมองทะลุจะเซไปมาได้ง่ายขึ้น Winding Wind หลังจากที่ศัตรูติดสถานะมองทะลุ การคอมโบโจมตีเบาของเราจะเริ่มที่กระบวนท่าที่ สาม ทันที Skyfall Strike หลังจากที่เราโจมตีด้วย Resolute Strike สำเร็จแล้ว การโจมตีหนักอีกครั้งจะใช้ Focus Point และจะเปิดการใช้งาน Skyfall Strike ตัวละครของเราจะโหนไปข้างหน้า โยนตัวเองขึ้นไปบนอากาศ และตีลังกาลงไปข้างหน้า จากนั้นก็จะปล่อยการโจมตีลงมาอย่างหนักแน่นที่ศัตรู Invigoration หลังจากที่โจมตีศัตรูด้วยท่า Resolution Strike จะเพิ่มค่าโฟกัสให้กับตัวละครของเรามหาศาล Vantage Point หลังจากที่โจมตีศัตรูด้วยท่า Skyfall Strike จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามจำนวนของโฟกัสที่มี Exhilaration จะเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตเล็กน้อยเมื่อทำการใช้ Focus Point Versatility เมื่อทำการคอมโบจะเพิ่มความเสียหายเล็กน้อย Quick Hand จะเพิ่มความเร็วในการชาร์จของท่า Stance ทั้งหมด Secondary Damage การโจมตีหนักที่เสียค่า Focus Point จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูตามค่าพลังชีวิตที่เหลืออยู่ Endeavor เมื่อค่าโฟกัสอยู่ต่ำกว่า หนึ่ง ขั้น จะยังสามารถคอมโบต่างๆได้ แต่จะได้รับความเสียหายลดลงอย่างมาก การอัพสกิลของนายหัวเห็ดหลักๆของสาย Stamina นะครับ เพื่อเน้นการหลบหลีกที่คล่องตัวและลดการใช้ Stamina สำหรับการหลบหลีก ทำให้เราสามารถคอมโบได้อย่างต่อเนื่อง และพร้อมที่จะหลบหลีกได้ทุกจังหวะนะครับ สำหรับสกิลสาย Mortal Art นะครับ นายหัวเห็ดอยากให้เน้นอัพทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เพื่อที่ตัวละครของเราจะสามารถเก็บเจดโฟกัสได้อย่างรวดเร็ว และระหว่างคอมโบจะโดน damage เบาลงนะครับ และเผื่อว่าสถานการณ์ที่ stamina ของเราหมดลง เรายังสามารถทำคอมโบได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับสกิลของสาย Smash Stance นะครับ นายหัวเห็ดจะเน้นไปที่ท่าชาร์จการโจมตีนะครับ ซึ่งในขณะที่เราชาร์จการโจมตี เราจะได้รับ damage น้อยลงด้วยนะครับ ท่าที่สำคัญของสายนี้ก็คือ Resolute Counter Flow นะครับ จะทำให้เราสามารถเคาน์เตอร์การโจมตีของศัตรูได้ และถ้าหากเรามีท่า Skyfall Strike จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้สูงมาก โดยเราจะเน้นคอมโบกับสาย Mortal Art นะครับ เพื่อเร่งการเก็บเกจโฟกัสสำหรับใช้ท่าชาร์จ หรือ Resolute Counter Flow นะครับ